ตลอดระยะเวลา สามสิบ วันกับการเข้าร่วมโครงการ Get Healthy with Viriyah Health Insurance กับภารกิจพิชิตใจตัวเอง ในการลดน้ำหนักเพื่อสุขภาพที่ดี ผ่านการออกกำลังกายพร้อมการควบคุมอาหารแบบ Exclusive สำหรับผู้เข้าร่วมโครงการเท่านั้น และในที่สุดวันนี้พวกเราทุกคนสามารถที่จะเอาชนะใจตัวเองได้แล้ว แต่มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะคว้ารางวัล Perfect Health Award
สวัสดีค่ะ วิลาวันกุลมาพิรักษ์ จี เอช หนึ่งสี่ศูนย์ นะคะ ที่ตัดสินใจเลือกเข้าโครงการนะคะ เพราะว่าอยากลดน้ำหนักอยู่แล้วด้วยค่ะ ก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่า สิบห้า กิโลค่ะ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ในสองอาทิตย์แรกก็จะเหนื่อยนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งหันมาออกกำลังกาย ร่างกายแล้วก็แบบเพิ่งปรับตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีปวดเมื่อยนิดหน่อย แต่ว่าต้องทนหน่อยนะคะ แค่สองอาทิตย์แรกอะค่ะ ก็สองอาทิตย์หลังก็จะดีขึ้นเยอะเลยค่ะ รู้สึกได้ว่าร่างกายแบบแข็งแรงขึ้น แล้วก็ไม่ค่อยหิวทานได้น้อยลง เพราะว่าเราจำกัดอาหาร ในกลุ่มไลน์ของโครงการดีมากเลยค่ะ แอดมินมีโปรแกรมเมนูอาหาร มีคลิปออกกำลังกายส่งมาให้ตลอด แล้วก็ในการลดครั้งนี้รู้สึกดีมากเลยค่ะ น้ำหนักลงไปประมาณ สิบ กิโลค่ะ แล้วก็รอบเอวลงไป สองนิ้วครึ่งค่ะ แนะนำเพื่อนๆอย่างนี้นะคะ ถ้าหิวจุกจิกให้เพื่อนๆทานน้ำเยอะๆเลยค่ะ น้ำเปล่านะคะ จะช่วยได้เยอะค่ะ น้ำหนักจะลงเร็วมาก ป้าประทับใจในแอดมินมากเลยค่ะ มีอะไรสงสัยก็ถามแอดมินในกลุ่มอะค่ะ เขาก็ตอบกลับเร็วมาก แล้วก็ให้ข้อมูลทั้งเกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกายและการกินเยอะเลยค่ะ คนที่พลาดโอกาสในรอบนี้นะคะ ไม่ต้องเสียใจนะคะ เชื่อว่าทางวิริยะเขาจะจัดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นอีกแน่นอนเลยค่ะ ขอขอบคุณบริษัทวิริยะประกันภัยที่ได้จัดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมาค่ะ รู้สึกพึงพอใจในการบริการของบริษัทวิริยะประกันภัย ไม่ว่าจะเป็นการบริการของ Health Advisory ที่คอยให้คำแนะนำบริการด้านสุขภาพแก่ลูกค้านะคะ และนอกเหนือจากนี้ยังมีกิจกรรมดีๆอย่าง Get Healthy with Viriyah Health Insurance ค่ะ เพิ่มเข้ามาทำให้รู้สึกว่าเป็นบริการที่ดูแลอย่างใกล้ชิด ทั้งการให้คำปรึกษาด้านสุขภาพ และยังมีกิจกรรมที่กระตุ้นให้หันมาใส่ใจด้านสุขภาพมากขึ้น และสุดท้ายหวังว่าในอนาคตบริษัทวิริยะประกันภัยจะยังคงมีบริการที่ดีแบบนี้ และจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ต่อไปอีกเรื่อยๆ ขอบคุณมากค่ะ
และอีกหลากหลายความรู้สึกจากผู้เข้าร่วมกิจกรรม Get Healthy with Viriyah Health Insurance season two ถ้าพร้อมแล้วไปชมพร้อมกันครับ
คือจริงๆแล้วอะค่ะพิมก็เป็นลูกค้าของวิริยะประกันสุขภาพอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้ไป search หาข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับแผนความคุ้มครองนะคะ ที่มันเพิ่มขึ้นนะคะ มาปรับเปลี่ยนกับตัวกรมธรรม์ที่เราถืออยู่ค่ะ และบังเอิญเราก็ไปเจอกับแคมเปญนี้เข้าเพราะอ่านรายละเอียดอะไรต่างๆ แล้วเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเออมันน่าสนใจแล้วก็เราก็มีเป้าหมายในการลดน้ำหนักอยู่แล้วด้วยค่ะแคมเปญนี้นะคะ ขอเริ่มต้นจากแอดมินทั้ง สาม ท่านค่ะ ที่เขาคอย support ในเรื่องต่างๆนะคะ ไม่เคยขาดตกบกพร่องเลย รวมไปถึงการอัปเดตเมนูอาหารประจำวันประจำสัปดาห์นะคะ ซึ่งส่วนไหนที่เราทานขาดหรือว่าเกินอะไรเนี่ยเขาก็จะคอยให้คำแนะนำที่ดีตลอดนะคะ แล้วก็เมนูอาหารที่เขาแนะนำมาก็น่าทานมากๆด้วยนะคะ แล้วก็ยังให้สาระความรู้เกี่ยวกับการออกกำลังกายเรื่องสุขภาพ เคล็ดลับดูแลรูปร่างนะคะ จากคุณไตรภพมีชัยเป็นนักโภชนาการจากโรงพยาบาลกรุงเทพเนาะ ซึ่งเราก็มองว่า พอมีคุณไตรภพเข้ามาเนี่ย เราก็รู้สึกว่าเรามั่นใจแล้วก็มีกำลังใจมากๆขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้พิมเองเป็นคนที่เคยลดน้ำหนักมาหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นคีโต ไอ เอฟ นะคะ หรือว่าการใช้ยาลดน้ำหนักนะคะ ซึ่งเราก็ไปยืนจุดนั้นมาแล้ว เราก็แบบรู้ว่าแบบมันไม่น่าจะใช่ทางของเรานะ แต่พอเราเข้ามาร่วมแคมเปญนี้ เราก็รู้สึกว่าแบบ เราได้เรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การรับประทานอาหารที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็ มันทำให้เราเนี่ยถึงเป้าหมายได้รวดเร็วมากขึ้นนะคะ จากน้ำหนัก เจ็ดสิบสอง กิโลกรัมตอนนี้เหลือ ห้าสิบสาม แล้ว เราก็รู้สึกว่าแบบเราภูมิใจแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่ได้เข้าร่วมแคมเปญของเอ่อตัว Viriyah Healthy with Viriyah Health Insurance อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณแคมเปญนี้มากๆเลย ขอบคุณมากค่ะ
เอ่อจากที่ได้เข้าร่วมโครงการเนี้ยผมรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเริ่มมีวินัยกับการกินมากขึ้นก่อนหน้าเนี้ยเป็นคนออกกำลังกายนะแต่ว่า เอ่อพอมีอะไรเข้ามายั่วยุนิดหน่อยเราก็จะหลุดไปกินนู่นกินนี่ได้ง่ายค่อนข้างง่ายแต่พอเราได้มาร่วมกิจกรรมเนี่ยมันเหมือนแบบมันมีอะไรที่ เอ่อคอยควบคุม สำจิตใต้สำนึกเราอยู่ว่าเฮ้ยไม่ได้นะเราอยู่ในกิจกรรมนะเราอยู่ในกิจกรรมนะเราต้องร่วมกับเขาให้ได้ให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะรู้สึกมีความผิดว่าถ้าเกิดเรากินไม่ได้ถูกต้องไปกินที่มันแบบ ดูไม่สุขภาพดีไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะคอย ระมัดระวังมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ เอ่ออีกเรื่องหนึ่งที่รู้สึกประทับใจนะก็คือทีมงานที่ตอบไลน์ตอบแชทเนี่ยผมว่า ดีมากให้ข้อมูลพวกเราตลอดแล้วก็ที่รู้สึกเลยคือมีเวลามีคำถามอะไรผมเนี่ยเป็นคนที่มีคำถามบ่อย โดยส่วนตัวเนี่ยเราเป็นอาจารย์เป็นเอ่อ เอ่อเป็นอาจารย์มหาลัยเพราะฉะนั้น เราจะรู้สึกว่าเราต้องแบบอะไรก็ตามที่มันมีคำถามเราต้องเราต้องเข้าใจอ่ะไม่งั้นเราจะรู้สึกแบบทำตามได้ค่อนข้างยาก สังเกตได้เลยว่าผมถามอะไรไปทีมงานเต็มใจตอบและตอบได้ไวไวมากผมเลยรู้สึกว่า ขอบคุณทุกคนผมรู้สึกประทับใจกับทีมงานทุกคน เอ่อแล้วก็ข้อมูลดีๆที่ทีมงานคอยเสนอให้ไม่ว่าจะเป็นคลิปหรือกิจกรรมต่างๆผมถือว่ามันช่วยให้ผมเอ่ออาจจะลดน้ำหนักไม่ได้มาก กว่าคนอื่นเขาแต่ว่าผมรู้สึกว่าตัวผมสุขภาพดีขึ้นนะเพราะว่า รู้สึกเลยว่าเดี๋ยวนี้เราตั้งใจออกกำลังกายมากขึ้นเราตั้งใจกินให้แบบมันอยู่ในสิ่งที่ ควบคุมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกเลยว่าหนึ่งเดือนมาเนี่ยเกือบหนึ่งเดือนนี่สิเกือบหนึ่งเดือนเนี่ย ร่างกายแข็งแรงขึ้นเยอะเลยครับขอบคุณมากครับ
เอ่อ ส่วนตัวเนี่ยเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท แล้วจะต้องเข้ารับการผ่าตัดเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา อันนี้เป็นโจทย์ที่ยากมากเลยว่าจะต้องทำยังไงหลังการผ่าตัด เพราะว่าเราจะต้อง เคลื่อนไหวน้อยลง แล้วจะต้องพักฟื้นหลังผ่าตัด แล้วเราจะต้องให้น้ำหนักลง <laughs> ยากมาก ก็พยายามทำดูคลิปที่มีประโยชน์ มีคำแนะนำจากแอดมิน เอ่อ ก็มีบอกว่าจะต้องทำยังไงบ้าง ก็พยายามปฏิบัติมาโดยตลอด จนล่าสุดเนี่ย น้ำหนักเหลือ หกสิบสองจุดสี่ กิโล ดีใจมากค่ะ ไม่คิดว่าจะลดได้หลังจากที่ตัวเองต้องผ่าตัดแล้วก็พักฟื้นยาวๆแบบนี้
ชอบกิจกรรมนี้มาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่ากิจกรรมเนี้ยทำให้เราอะสนุกในการหาอาหารอร่อย ๆ ที่ดีกับสุขภาพนะคะ ได้ลดน้ำหนักด้วยนะคะ ซึ่งจากการเข้ากิจกรรมนี้นะคะ น้ำหนักก็ลดลงมา สองถึงสาม กิโลแล้วนะคะ ในช่วงระยะเวลาแค่ สาม สัปดาห์ แล้วก็ทำให้ จากที่เป็นคนขี้เกียจออกกำลังกายอะค่ะ ก็จะรู้สึกสนุกกับการออกกำลังกาย เพราะว่าอยากจะทำ challenge ตัวเอง อยากจะร่วมกิจกรรม อยากจะได้คะแนน อยากจะได้ของรางวัลน่ะค่ะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทางวิริยะมาก ๆ เลยนะคะ ที่จัดกิจกรรมดี ๆ นี้ขึ้นมา
เมื่อหน่อยเข้ากลุ่มนะคะ <coughs> ก็ได้รับข้อมูลโปรแกรมปั้นหุ่นให้เป๊ะ โดยมีตารางประจำสัปดาห์ว่าในแต่ละวันนะคะจะมีข้อมูลในการทานอาหารอะไรบ้าง มีเมนูอาหารอะไรบ้าง จะมีอาหารแนะนำสามมื้อ ในแต่ละวัน แล้วก็ แต่ละวันเนี่ยที่ทานไปอ่ะมันกี่แคลอรี่ ทำให้หน่อยอะค่ะ ได้เลือกอาหารหรือเมนูที่ใกล้เคียง หรือเลือกเป็นอาหารคลีน เพื่อใช้ ดูแลตัวเองในแต่ละมื้อ
เลือกอาหารที่มีประโยชน์ เลือกออกกำลังกาย ภายใต้การดูแลของบุคลากรทางการแพทย์ และนักกำหนดอาหาร ประทับใจมากครับ มีกำลังใจในการลดน้ำหนัก และดูแลสุขภาพให้เกิดความสมดุล ไม่หักโหม ขอบคุณมากครับ